สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ท่านครับผม วันนี้พามาดูของเข้าใหม่อู่ป๋าเหลาครับ เป็นหัวสิบล้อ สาม เอ็ม มาใหม่ๆเลย มาดูอุปกรณ์ตกแต่งครับ
ไฟฟ้าเลย
เออตัวนี้เป็นกระจกไฟฟ้าด้วย มา เดี๋ยวมาดูของแต่งครับได้อะไรบ้างนะครับเป็นชุดแต่งเก่านอกมานะครับนี่ เป็นแคปเลต แท้ญี่ปุ่นนะครับนี่ แล้วก็ชุดชายบางตอก็เป็นเก่าญี่ปุ่นนะครับของแท้ญี่ปุ่นเลยนะครับสีหัวบางๆเลยสวยๆเลยทุกคน วับ แผงประตูซ้ายก็ ซักล้างทำความสะอาดหน่อยก็แจ่มเลยนะครับเป็นกระจกไฟฟ้าด้วยนะทุกคน นี่เลย ดูตาม ชายประตูนะครับชายขอบประตูสวยๆเลย เสาหัวสวยๆนะครับ ภายในอุปกรณ์ครบนะครับนี่ ภายในครบหมดเลยหัวกงหัวเกียร์นะครับนี่ ชุดกระจังหน้าเก่านอกนะทุกคนนี่ เป็นชุดโครเมียมหมดเลยนะครับ ภายในฝ้านะครับ ไฟนะครับ อันนี้เป็นแคปนอกครับเก่าญี่ปุ่นเลยตัวนี้ สวยๆนะครับทุกคน อู้วางสิบล้อ สาม เอ็ม นี่ยังแจ่มเลยนะเนี่ย แจ๋วเลยนะครับ หัวนี้เสี่ยเบียร์ขายอยู่ เจ็ดหมื่น บาทนะครับ เจ็ดหมื่น บาทมาดูของได้ที่ อู่ป๋าเหลานะฮะ มาดูได้ที่อู่ป๋าเหลาเดี๋ยวผมให้เบอร์โทรเสี่ยเบียร์ก่อน ก็สามารถโทรติดต่อสอบถามได้ที่ ศูนย์ แปด แปด สี่ เจ็ด สี่ หก สาม แปด สอง ฮะ ศูนย์ แปด แปด สี่ เจ็ด สี่ หก สาม แปด สอง ติดต่อ เสี่ยเบียร์ได้ตลอด ยี่สิบห้า ชั่วโมงนะฮะ หัวสวยไม่มีผุนะทุกคน ชุดกระจังนี้ครบนะครับไฟตาครบนะครับเป็นแบบโครเมียมเลยนะครับนี่เป็น โครเมียมอย่างเงี้ยโอ้
อ๋อมันก็อาจจะเกิดมาบ้าง
แล้วก็
ทำไมมันเปลี่ยนฝาบอก
มาได้แก้มเลดนะครับ ได้แก้มเลดขากระจกสแตนเลสนะครับแล้วก็ ชุดกระจกเมกานะครับนี่กระจกเมกามีครอบสแตนเลสให้ด้วยครอบโครเมียมนะทุกคน ครอบโครเมียมแล้วก็ได้หมวกญี่ปุ่นด้วยนะครับ
เราก็ไม่ได้อยู่ก็ติดงานวันนี้ก็มัวแต่ขายรถ
หมวกตัวนี้เป็นเก่าญี่ปุ่นเลยนะทุกคน
โอเคเดี๋ยวเปิดดูเดี๋ยวโทรหาเนี่ยกำลังสูบน้ำอยู่จะจับปลา
โอ้สุมันจับปะ
โอเคโอเคแป๊บนึง
โอ้ตัวตัวตัวทีมตัวเดียว ได้หมวกลายซากุระญี่ปุ่นนะครับตัวนี้ญี่ปุ่นแท้เลยนะครับ ได้หมวกกันญี่ปุ่น
แท้แท้
แท้ดมได้นะ
เร็ว
ดมดูแล้ว ตัวนี้เป็นหมวกญี่ปุ่นเลยนะครับ เอาไปแบบยกใส่แบบหล่อๆจ้อยแม่งหล่อๆเหยียบขวดน้ำ ฝั่งนี้กระจกขึ้นได้นะครับแต่ว่าตอนเขาถอดหัวมาเขาลืมปิด ก็เลยเอาอันนี้ปิดไว้นะครับ ประตูฝั่งนี้ก็แผงประตูก็ยังสวยนะครับกระจกไฟฟ้าใช้ได้นะครับทุกคน กระจกไฟฟ้าใช้ได้นะครับ หน้าจงหน้าจอนะฮะ คือภายในสวยเลยอ่ะ อุปกรณ์ครบนะครับนี่พวก ไฟมีนะครับกระจังหน้านะครับนี่ กระจังหน้าอุปกรณ์ครบหมดเลยนะครับ อุปกรณ์ครบหมดเลย เบาะอันนี้ก็ยังใหม่ๆอยู่นะนี่เห็นไหม โอ้แจ่มเลยทุกคน ที่จริงหัวสิบล้อ สาม เอ็ม น่ะ หัวสิบล้อมันไม่ค่อยมีสวยเท่าไหร่หรอก
หัวสามเอ็มมันเก่าไปแล้วทุกคน
เนาะมันเก่าไปแล้วแต่อันนี้ยังสวยอยู่นะ
อันนี้มันไม่อันนี้เป็นหัวนอก
อันนี้งามนะ
หัวนอกแต่สเปค สาม เอ็ม
เออ
เดิมบางเลยเหรอ
หัวงามอยู่เลยครับสีสันยังสวยอยู่เลยเนี่ย
เออ บางเกินเนาะ
สีบางๆเลยครับเนี่ยยึดวังตอเลดนะฮะ โอ้ สีสันสวยงามนะทุกคน มาดูหลังเก๋งนะหลังเก๋งนี่ บางเฉียบเลยทุกคน สียังสวยอยู่เลยอ่ะดูครับ ไม่มีผุเลยนะ กระจงกระจกอะไรสวยหมดนะฮะ นี่เสากงเสากองอะไรมีนะครับไปถึงยกใส่แบบหล่อเลยอ่ะ ยกใส่แบบหล่อได้เลยครับ แคปลีเอ้ยแก้มลีด อันนี้เดี๋ยวแกะสติ๊กเกอร์เก่าๆออกนะฮะ ยกใส่แบบหล่อได้เลย อุปกรณ์ครบหมดเลยนะครับภายนอกภายในภายนอกภายในครบหมด ได้ของดีมาอีกแล้วพี่เหลา ก็ใครสนใจนะเดี๋ยวให้เบอร์โทรอีกเจอหนึ่งก็ให้เขาอีกละศูนย์แปดแปดสี่เจ็ดสี่หกสามแปดสองนะฮะ เจ็ดหมื่นบาททุกคน หาไม่มีอีกแล้วนะครับหัวสวยๆครบๆเจ็ดหมื่นแบบนี้นะครับหัวเก่าๆผุๆเขายังขายกันห้าหกเจ็ดหมื่นเลยนะครับ อันนี้สิบล้อ สาม เอ็ม เนี่ยได้ชุดแต่งนอกไปด้วยเนี่ย อันนี้ก็โครเมียมไปแล้วเนี่ยลังตอครับแก้มเลดกันชนนะฮะเดี๋ยวพาไปดูกันชนเออลืมลืมลืม กันชนก็เป็นกันชนเลดนะทุกคน นี่ไหม จ้าบ โคตรจ้าบอ่ะ เนี่ยนอกแท้นะทุกคนนี่เก๋าญี่ปุ่นแท้เลยหัวญี่ปุ่นแท้เลยเนี่ย กันชนเลดเรียบร้อยนะครับอย่างสวย โอ้เสร็จออกแล้วแจ่มเลยจังบักสังเลยนะนี่
ตรวจ
เราเปิดฝาหนาวดู มันเปิดได้บ่สิ โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันเปิดหม่องไหนวะ
นั่นแหละ
มันบ่มีที่ล่ะ
ฮะ
มันมันเปิดหม่องไหนปะ
อ้าวพวก
ที่จริงที่จริงมันจะมีหม่องหม่องดึงฮะ
นี่เปิดข้างล่างนี่
แม่นบ่โอ้
เอ๊ะ
โอ้เออโอ้เสียของ
โอ้ใหม่ๆเลยวะ
เอาคำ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  เออ
กูบางหัวดอกเออ
นี่ ขายของเขาเกิดเปิดให้เขาเบิ่งไม่ค่อยสิว่าอยู่นี่สอดเบิดบ่ได้เด้ นี่ครับ อันนี้เขาปิดไว้กันฝุ่นนะนี่เป็นช่องแอร์นะครับ โอ้ถ้าได้หัวรุ่นนี้ใส่สิบล้อแล่นดินเนาะป่ะพี่เนาะกูปัญหาเลยเด้นี่ ยังสวยเลยอ่ะ
กระจกมาขายกระจกมาขาย
กระจกมาขายวะโอ
เจ้าของแล้ว
้ <laughs> กระจกว่า
ชื่อหัวแถมถังจระบี
คือว่าเต็มทางจระบี อันนี้มอเตอร์ดึงดับมันบ่
เออ
มอเตอร์ดึงดับ ดูครับ ดูชายประตูขอบประตูครับ ไม่มีผุเลยทุกคนแม่สวยๆเลย ภายในครบๆนะอ้วนน่ะกระทูโพด แผงประตู ประมาณนี้ครับกระจกไฟฟ้าใช้ได้นะฮะ
ไม่ในอย่างยางงามเจ๊
เนาะภายในแกครบยังงามส่วนมากหัวสิบล้อมันบ่ค่อยงามหรอกอันเนาะ
มันบ่ครบตัวนี้
เออ อันนี้หัวแกยังงามอยู่ไหม แคปนอกเด้ผู้ดำสนใจปะ
ไฟมันมันขึ้นมันพอสิได้เซ็ตเพื่อน
เออแคปญี่ปุ่นนี่
พวกนี้มันต้องถูเซ็ตเสมอแล้ว
แคปญี่ปุ่นนี่นี่ ถ้าของไทยเนี่ยเก่าซ้ำนี่นะลอกไปแล้วบ่สั่นกับสนิมขึ้นไปแล้วถ้าของญี่ปุ่นนี่มันจะสนิมบางๆงี้นะครับเพราะว่ามันเก่าแล้วเอาไปเอาน้ำยาล้างออกก็สวยนะครับพวกนี้จะสวยนาน สวยทนสวยนาน สวยทนสวยนาน เดี๋ยวปิดฝากระโปรงหน้ากัน เจ็ดหมื่นเจ็ดหมื่นพี่น้องถูกกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว หัวสวยๆแบบนี้ นี่มี เอฟ ซี เพื่อนๆเราโทรมาถามผมอยู่ผมก็เลยมารีวิวให้ดู
เพื่ออยากได้
เผื่อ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 ไม่ใครอยากได้
นี่มันต้องขัดด้วยนี่เดี๋ยวดิปันเนาะ
ถ้าคัดนี่ยังงามไหมมันของญี่ปุ่นมันขัดจะไหนมันงามไหม
เนี่ย
เพราะว่าผมชอบอะไรที่มันเป็นญี่ปุ่นเอ่อ
เป็นเกาหลีเนาะ
อายิโนโมโตะอะไรอย่างเงี้ย
อายิโน
<laughs>
โมโตะ
เออดูครับครบครบเลยเอ้ายังวนเลยสามรอบแล้วพี่น้อง ครบ ครบสามรอบแล้วนะครับ ข้างบนอันนี้ก็เอามาปิดอันนี้ซื้อยานฝนตกใส่นะครับเพราะว่าเขาไม่ได้ปิดกระจกไว้นะครับเขาก็ถอดอะไรออกก่อน มันก็เลยขึ้นไปเพราะว่าไม่ได้ต่อไฟนะครับ ประมาณนี้นะครับก็ใครสนใจก็ตามเบอร์ที่ให้ไว้ครับโทรได้ตลอดยี่สิบห้าชั่วโมงนะครับผม
ยี่แปดยี่แปด
ยี่สิบแปดกับยี่สิบแปดเอา โอเคครับผมรอติดตามคลิปหน้าครับผมคลิปนี้สวัสดีครับ